สวัสดีครับชาว SEED ครับวันนี้เราต้องขอต้อนรับหนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับวันนี้เขามาส่งซิงเกิลที่สามให้กับเรานะครับรับรองว่า dance กันกระจายอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ต้องขอต้อนรับหนุ่มกอล์ฟพิชญะนะฮะสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ โอ้โหเป็นยังไง
สวัสดีครับ
สบายดีนะฮะมาเมื่อไหร่เจอพี่ดอสตลอดเลย
ฮะ อืม เจอตลอดครับดีแล้วครับ
นะครับเออนะฮะอ่ะพูดถึงซิงเกิลที่สามดีกว่าอยากให้ฝากถึงชาว SEED หน่อย
ก็ซิงเกิลที่ สาม ของอัลบั้มเดี่ยวกับกอล์ฟนะครับ
ครับ
ก็ชื่อเพลงว่า Black Hole
ครับ
แล้วก็เป็นเพลง Electronic Pop เป็น Electro Pop
ครับ ครับ
มันจะค่อนข้างแบบตืดมากเลยครับก็
อืม
ก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกๆ ใหม่ๆ บ้านเรา ครับ
เออมันต่างจากซิงเกิลเดิมยังไงกับอ่า Take Me to Your Bed กับ I Can Breathe ครับเพลงนี้
ต่างกันตรงระดับดีกรีของของ sound อิเล็กทรอนิกส์ครับเพราะว่า
ครับ
Take Me to Your Bed เนี่ยจะจะมีความกลิ่นกลิ่นอิเล็กทรอนิกส์อยู่
ครับ
แต่ว่าจะยังไม่เท่ากับเพลงนี้
ครับ
แล้วก็ I Can't Breathe นี่ถือว่าอิเล็กทรอนิกส์เราเราใส่เข้าไปแต่ว่าด้วยความที่เป็นเพลงช้าเนี่ยเราไม่สามารถใส่ได้เยอะมาก
ครับ อื
แต่ว่ายังมียังมีคลุมเป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่ที่มีความเป็น
ม
อาร์ แอนด์ บี อิเล็กทรอนิกส์อยู่แต่เพลงนี้ก็คือจะเป็นอิเล็กโทรแบบตืดๆเลยครับ
ครับ อืมสนุกสนานเลยนะครับถามนิดนึงว่าทำไมถึงเป็น Black Hole ครับ
ที่เป็น Black Hole เพราะว่าคือกอล์ฟแบบเป็นคนชอบแบบอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเรื่องนอกโลกอะไรเงี้ยยู
ครับ อ่า
เอฟ โอ อะไรเงี้ย
เออเอออวกาศอวกาศ
อวกาศใช่ก็เลยคิดว่าเอา
ครับ
Black Hole มาเนี่ย Black Hole เป็นสิ่งที่เวลาแสงเข้าไปแม้แม้กระทั่งแสงเป็นสิ่งที่เร็วที่สุด
ครับ
ยังไม่สามารถเล็ดลอดออกมาจาก
อืม
Black Hole ได้
ครับผม
ก็เลยคิดว่า Black Hole เป็นอะไรที่น่ากลัว เราก็เลยเหมือนเปรียบเปรยว่า
อืม
Black Hole เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ว่าในเพลงเนี่ยและ
ครับ
เอ็ม วี เนี่ยเราบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเข้าไปเถอะ
ครับ
อย่าไปกลัวความกลัว
อืม
ใช่ เพราะว่าพอเราไม่กลัวความกลัวแล้วเราก็แตกออกจากความกลัวหลุดออกจากความกลัว
ครับผม
เราก็สามารถปลดปล่อยเป็นตัวของตัวเองได้คือเพลงนี้ก็คืออยากให้คนปลดปล่อยเป็นตัวตัวเองอะครับอืม
อ่าปลดปล่อยตัวเอง อ่าปลดปล่อยตัวเองไป
ครับ
นะฮะให้สนุกสนานดู Black Hole ดูไซไฟมากครับดูสังเกตแว่นตาโอ้โหล้ำมากล้ำมากเมื่อไหร่เราจะได้ดู
ครับ
เอ็ม วี ครับก๊อฟ
ยี่สิบสาม ครับ ทั่วประเทศพร้อมกัน ยี่สิบสาม
มกราคม
มกราคม
ติดตามให้ดีนะครับแฟนเพลงถามมาว่าตอนนี้มีสามซิงเกิลให้เราได้ติดตามแล้วเมื่อไหร่อัลบั้มเต็มจะได้ฟังกัน
ครับ อัลบั้มเต็มก็แน่นอนไม่เกินกุมภาแน่นอนครับ
ครับผม
ชื่อว่า Invasion ครับ
อ่ะนะฮะ Invasion นะครับเป็นเลขเป็นเลขหนึ่งด้วยใช่ไหม
ครับ หนึ่งเลยครับ ก็คือที่เราเป็นคนคิดชื่อด้วย
อ่าเป็นเลขหนึ่ง
เราคิดว่าเพราะว่า
อ่า
Invasion มันคือการบุก
ครับ
แล้วก็การบุกเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราบุกตัวเองออกไปสู่แบบผู้คนครั้งแรก
อืม
แล้วก็เลขหนึ่งคืออัลบั้มหนึ่ง
อ๋อ อ่านะครับเป็นตัว I ก็เป็นเลขหนึ่งไป
กลับมาเริ่มต้นที่หนึ่งใหม่
อ่านะครับผมก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากช่องทางติดต่อกอล์ฟพิชญะหน่อยแล้วกันครับ
ครับ ก็ช่องทางติดตามข่าวสารอัปเดตก็เข้าไปที่ twitter dot com slash golfpitcha
ครับ
หรือว่า YouTube Channel ก็ youtube dot com slash golfpitcha ครับแล้วก็
ครับ
Facebook Fanpage ก็
ฮะ
facebook dot com slash golfpitcha page
ครับผมนะฮะก็ฟังแล้วติดตามได้หมดเลยนะฮะเข้าไปทักทายได้เลยนะครับก็อย่าลืมปลดปล่อยตัวเองครับ
ครับ ติดตามได้หมดเลย ครับ เราปล่อยตัวเองครับ ตืดแต้วตืดแต้ว
เออ เออ ปลดปล่อยตัวเองเสร็จปุ๊บอย่าลืมฟัง Black Hole จากกอล์ฟพิชญะด้วยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงติดตามอัลบั้มอ่าเดี่ยวของกอล์ฟด้วยอัลบั้มแรกนะฮะเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณกอล์ฟด้วยครับกอล์ฟพิชญะคร
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ
ับ